สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Fahwipada จำปาทิพย์ ตำแหน่ง Expert Service ประจำสาขา True Sphere Central World ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ประจำวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2568 ในหัวข้อ แนะนำบริการเสริม TrueID TV Box Gen 3 พร้อม Fitness and Game ให้น่าสนใจ สำหรับกลุ่มลูกค้า True Online ปัจจุบันที่ใช้กล่อง TrueID TV Gen 3 และยังไม่ได้สมัครบริการเสริม Fitness and Game ค่ะ True Sphere สวัสดีค่ะ วันนี้ Sphere ฟ้าก็มีแพ็กเกจเสริมดีๆ มาแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้าน True Online พร้อมกล่อง TrueID TV Box Gen 3 แต่ยังไม่ได้สมัครบริการเสริม Fitness and Game ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ครั้งแรกนะคะกับกล่องทีวี AI อัจฉริยะที่จะมอบความสนุกให้กับทุกท่านค่ะ ซึ่งความพิเศษนี้นะคะก็คือ True M Pixel Built-in Camera ค่ะ เป็นการเปลี่ยนทุกการเคลื่อนไหวนะคะให้เป็นคำสั่ง ซึ่งจะมีกล้องในตัวความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซล และการจับความเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำค่ะ โดยไม่ต้องใช้รีโมทเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเป็น Google Assistant ผู้ช่วยอัจฉริยะ 24 ชั่วโมง สามารถสั่งการด้วยเสียงได้อย่างง่ายดายค่ะ เพียงแค่พูดนะคะก็สามารถเปิดแอป ส่งวิดีโอ ค้นหาคอนเทนต์ได้ทันทีค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถตรวจสอบปฏิทินหรือค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดายค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายสามารถสัมผัสความเร็วและพลังที่เหนือกว่าด้วย CPU ที่เร็วขึ้นถึง 36% เปิดเครื่องและแอปพลิเคชันได้เร็วกว่าเดิม พร้อมทั้ง AI เทคโนโลยี HR ที่จะช่วยเพิ่มความคมชัดอัตโนมัติ พร้อมรองรับ AV1 เพื่อการสตรีมวิดีโอคุณภาพสูงอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะ ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะก็จะช่วยให้คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายได้ทั้งดูแลสุขภาพ และเพิ่มความสนุกที่บ้านในเวลาเดียวกันค่ะ เริ่มจาก AI Fitness นะคะที่เปลี่ยนทีวีนะคะให้เหมือนมีเทรนเนอร์ส่วนตัว ซึ่งจะมีคลาสออกกำลังกายนะคะมากกว่า 300 คลาสและกิจกรรมให้เลือกกว่า 10 ประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโยคะนะคะพิลาทิส เต้นคาร์ดิโอ หรือจะเป็นต่อยมวย ก็ออกกำลังกายได้ง่ายๆ สนุกๆ ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของ AI Game ค่ะ ซึ่งจะมาพร้อมกันทั้งหมด 5 เกมสุดล้ำที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายในการเล่น ไม่ว่าจะเป็น Food Hero นะคะ Skip Around the World สามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะชวนทุกคนในครอบครัวมาออกกำลังกายแล้วก็ขยับร่างกายไปด้วยกันได้ค่ะ แพ็กเกจ Fitness and Game นะคะ ก็เริ่มต้นราคาอยู่ที่เดือนละ 99 บาทเท่านั้นค่ะ ความพิเศษนะคะ เมื่อสมัครแล้วก็จะสามารถทดลองใช้งานฟรีได้ 3 วันค่ะ เริ่มคิดค่าบริการนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ ซึ่งขั้นตอนการสมัครนะคะก็ง่ายมากๆค่ะ หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายก็จะได้รับ SMS ยืนยันค่ะ แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าใช้ได้ทันทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแพ็กเกจที่สเฟียฟ้ามานำเสนอในวันนี้ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายท่านใดนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือสงสัยเกี่ยวกับแพ็กเกจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ True Sphere สาขา Central World หรือ True Sphere ได้ทุกสาขาเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสเฟียฟ้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ